สบายดีพี่น้องสบายดีสุขูสุคนสุหมองสุบอน พบพ้อกันอีกแล้วกับส่องน้องเดือนพี่น้องเอ๋ย เมื่อนี้แม่น้องเดือนสิพาเข้าป่าเข้าดงพี่น้องเอ๋ย ไปหาเห็ดหาฮอน จากลายมือผ่านมาพี่น้องเอ๋ยหลังเห็ดเศร้าออกเนาะ ก็มีแต่กินกับกินผู้บางคนก็เขามาด่าก็มี ผู้เขามาให้กำลังใจก็หลายก็ขอบพระคุณบสุขุสุคนเนาะ ที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือน ไปกับเด็กๆเนี่ยพี่น้องทางด้านหลัง แล้วก็ทอแม่ทอแม่ไปก่อน
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง
กล้องหน้าอาจจะหนู เอาสบายดีป่ะลุงบัดนี้ เอาเด็กๆก็ได้ ป้ามวยกับไปพี่น้องเอ้ยแต่เพิ่นลบไปห้าหมวกหมวกเหี่ยวซั่น ผู้ใดไปพอกันอยู่ป่าอยู่ดอนผู้ใดพี่น้องเอ้ย ว่าสิเห็นอยู่บ่เมื่อนี้ป้าดหอนแดดนั่นดิ สิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องไปรุ่นเบิ่งนำกัน พี่น้อง เลาะมาเลาะมาแม่น้องเดือนเพิ่นมาเจอพี่น้องเอ้ย เฮ็ดละโง่ เห็นบ่พี่น้อง ว้าโธ่ นี่พี่น้อง แต่ดอกมันตีมันหลังยาก เจอเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยหนึ่งดอก มาหาเห็ดปวกพี่น้อง มาเจอเห็ดละโงก หาลงไปอีกพี่น้องเอ้ยไปสิพ่อเห็ดหยัง นี่พี่น้อง
โอ้ย
เห็ดปวก
หนักมันนี่
นี่
โอ้ยเขาเขี่ย
อันนี้คือเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เขาเขี่ยดอกจุ้มหน่อยๆมันดอก เห็นไว้ดอกบ่ได้เขี่ย มากับเขี่ย
ใช่
<laughs> จะมาแต่เธอผีเด้อ จะตอกมือ ติดดอก
เป็นหัวฮะ
อืม
ดอกเห็ดกับพี่น้อง
ดำมาแถวว่า
ทั้งดำทั้งน้อย
หน่อยก็หน่อย
โอ้ยคือบ่เห็น
แค่เป็นผู้ชายกับคายบอกขาดพี่น้องเอ้ย
เรียนอยู่ได้ค่ะตรงนี้ก็หนังบ้าน
หน่อยหน่อยเนาะ
หน่อยแห้ง
อืม
อ่าพากันอยากกันเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย
ดำดำ หน่อยหน่อยดำได้ หน่อยขาว
มีเท่าแม่มีปลามวย
สบายดีป่ะลุงนี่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 เอาแน่นี่
สบายดีก็ไม่อยากยกมือเท่าไหร่นะ
โอ้ยเอาเลยเลย โอ้ยไม่ใช่อะไรวะเห็ดทาง
เพราะมือกำลังใช้งานโอ้โหดอกเห็ด
หน่อยอันเรียโล
ฉันเหนื่อย
สบายดีพี่น้อง อันเก็บเฮ็ดบ่เฮ็ดอันดอกงามๆนี่นะ
อ่า นี่พี่น้องดอกเห็ดนะ เห็นบ่พี่น้อง ถ้าแม่อย่าเอามีดกวดดินี่ ดอกเห็ดนะ
ไม่ไหวค่ะ
ดอกหน่อยเกินปะปะ แต่มวยไม่ไหวว่าสิ
เนี่ยทอด
นี่
นี่นั่นนี่ นี่ เห็นเห็นบ่
เห็น พ่อเหลือ
เอองามจ้ะค่ะ กูสงสัยหอยเดืออันเห็ดอันนี้ไปแกล้งโลกแล้วหาบ่เห็น เนี่ยเนี่ย ปวดถิ่มสับ
ขวดน้อยเดียวนึงก็พอฮักเขิง
อืม
มันบ่เขิงถึงนะมันเหลือแต่ปลามันจะรู้
อยู่ท่าหวยพวกก็มีนะ
หมดละ <laughs> มีการตำกล่องกันเลยพี่น้องเอ้ย
มาทุบ อัน
ทำไมปลาแลบ่เห็นไหวนี่บ่ได้เก็บ
อืม
เห็นไว้อยู่หมู่หนึ่ง มันจะท่าหวยไปก็จะหอดไม่บ่อแหละ
เออเนาะ แม่ที่ โอ้
กระทบมันเลย
เป็นดูเบอร์เอ๊ะแล้ว
ลูก
โหนพี่น้อง รูปห้าผุนห้าเฮ็ดกะ
อ่าลูกมันนี่นะซู
ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาไอ้เจ้าฉัน
เดี๋ยวไปใส่
อ้าพี่น้อง
นะใส่นี่ดิ
เฮ็ดมาพี่น้องลูกเฮ็ดพี่น้อง
นี่นะนี่แต่อยู่มันแยะอยู่นี่
เฮ้ย นี่นะ
นี่
เออ
เห็นดอกหนึ่ง
คุณนะนี่
นี่พี่น้อง
สองดอกสามดอก
ลูกมัน
มีแต่ลูกมัน
บ่แม่นว่าลูกว่าแม่ดอกมันบ่ทันใหญ่พี่น้อง เขาจะเอาไปกะ
ขาดล่าง
ล้างยาก เด็กๆเขาอยากได้ให้เขาเอาเสียเขาบ่เอาดอกน้อย ยังเห็นบ่ปะ แถวนี้ด้วยเนาะ
ออกล่ามบ่ ยานกินหมดดอกมัน
ยังเห็นอยู่บ่
นั่นอยู่ว่างพูดเป็นดอกไงกูนี่ได้หลาย
อืม
ถ้าหวยกูนะ
เลาะไปเลย
บ่หอดก็ลบมาว่าอัน มันบ่แม่น
อืมดอกเห็ดพี่น้อง
ไม่ระวังเสียมด้วย
น่ะมันลูก โอ้ยผมว่าก็ได้หน่อยแท้ บ่เห็นกระยางมันถอด เห็นกับแม่น้ำมืออื่น
อื่นให้สิมา
ต้นบนมา น่ะนี่น่ะ
อืม
นี่น่ะตะลุง นี่
นี่นี่กับพี่น้องเอ้ย
บ่เห็นซ้ำนี่นี่กะ
หมูเห็นซ้ำ ปลาลุงก็ได้ หมูเห็นดอกเฮ็ดซ้ำ อันนั้นแหละพี่น้องเอ้ยดอกเฮ็ดกัน
ก็ได้นั่งคุกเข่าเอาเพิ่น
อือถ้าหาเฮ็ดปลาหมวย
ทนุถนอมแท้ๆได้แต่ว่าบ่เห็นหลาย
หาเคียงด้วยแล้วทางเหงาไหม้แท้นี่ นี่แท้มันนี่ เถื่อมันเกิด
หน่อยเนาะ
อืม ทางนี้เห็นอยู่ในป่าคอยเฮ็ดช่องดอกเมื่อกี้นี่
อืม นี่นี่ก็คือว่ายังเห็นอยู่ค่ะมันน้อย น้อยนี่นี่ร้อน น่ะ โอ้
โอ้ถ้าหาเฮ็ด
ไม่ใช่ดอกไม่ใช่ดิน
ขันจิก้มก็ก้มบ่ได้ครับท้อง นั่งคุกเข่า
เฮ็ดเพิ่น พอได้ดม อันนี้ของเฮา
จักว่าของเฮาบ่ซ้ำบ่จัก
โอ้เด็กๆในหอย
ไป
เก็บเห็ดพี่น้อง เก็บเห็ดน้ำกัน
ผู้ผัดหาแต่เฮิงบ่บ่เห็นอันอันน่ะสู้ สู้คือเห็นหอยน่ะ กูคือเป็นเห็น ก็หน่อยได้สู้ก็จะเอาได้สู้อัน
เสียไปหักเห็นเนาะ
คาดล่าง มาสู้นะล่างมันสู้ดอก บ่พืชดอกคือ คือตะคาดนี่นะละละอันนี้นี่ อุ้ย
อืมพี่น้อง
อืม
เห็นบ่พี่น้อง
งามอยู่เป็นกลุ่มปุ้ยอยู่
ปวกตื่นเนาะ
อืม
ถอดขึ้นก็ขึ้นบัดปวกเลย
เห็นแล้วแหละ
ปลามวยบ่ปากเลย
โอ้ยฉันเจ็บฉันโลภ
พลบบ่
อืม
พลาดบ่
ตลาดเป็นสี่ทาง โหย
แม่ปุ่งก้นทางพี่น้องเอ้ย
ทางคือจะได้ ต้องคนถือทาง บ่ได้
แถวนี้ได้เนาะ แถวนี้ก็จักว่าเอาออก โอ้ยดอกน้อยเนาะ สังเกตเบิ่งดอกเฮ็ดพี่น้อง
ตัวบานไม่ได้นะ
บานได้นี่ สังเกตเล็บเห้ากับดอกเฮ็ด เล็บเห้าใหญ่กว่าดอกเฮ็ดอีกเงือดลาย โพดโพดพี่น้อง
แซ่ได้พี่น้อง
มันคือบ่ใหญ่วะหมูนี่ เฮ็ดหน้าหักผ้าบ่ได้หาบังคัก ทำไมห้อง หาแหลนใช่ไหม
ไม่ใส่
น่าแหละทำอินนั่นล้ำเก่าเขา มันอย่างออกมานะแคบคันเพิ่นมาเห็น
เออเออ เอาละมาเลย ไปแบบมีไก่
โพดโพมังโม่มักแตง ดอกเฮ็ดพี่น้อง อ้ามันไปใส่ว่ะหอยบ่กินมัน ดอกหายแม่
เฮ้ยตัวเขาเอาหมดแล้ว
เขาเอาอะไรนี่
เอาตัวน่ะ
นี่ กินอีกเลย เออหอยหน่อยเลย หอยหน่อยกิน
จอนได้หน่วยมันใหญ่จันก็ได้หน่วยบักใหญ่นะมั้งได้อยู่
เออ
ก็เราได้เพื่อนหน่วยเพื่อนหน่วย แม่น่ะบ่เฮ็ดเพื่อนหน่วย
หนาเฮาได้นะคะแม่ดอกเฮ็ดนะ
อืม
เบิ่งนี่ อืม
โอ้ยมันล่ามนะแหละอีหล่ะอีนางเอานะฮะเด้อแม่นบ่อ๋อเอามาถอกเอานี่
อยู่เพื่อนกันยังอยู่ เจ้าสิแกล้งหรือเจ้าสิเหนืองแม่ของเจ้า
แกง
ของท่าแม่ให้เพิ่น
เออได้เอาเฮ็ดละโงกเลย
ตื่มกัน
พอเลยนะพอแกงแหละสี่คนนะ
เมื่อเต็งแกงใส่บัตรพออีเดือนผัดบ่มากปานใดได้เฮ็ดละโงก
นี่ น้อยหนึ่ง ของเฮากันน้อยหนึ่ง
เอ้า
ให้ละโงกสองดอก เป็นได้ปะ นี่เงี้ยว่าพระละลม
เจ็บเครื่องอย่างด้วยนี่กะ
อย่างอย่างอันหอเทือนอยู่บ่นี่
ลมพัดลมลงแบบนี้เลยลงลงแบบนี้เลย
พระละแบบก้นทางเลย
พัดลมลงทางคาง เออแบบลงแบบทางคางใครอยู่ได้
อืมพี่น้องชีเดินกลับบ้านไว้อยู่บ่นี่
สองเถื่อเลยได้
สองเทื่อเมื่อนี่นะ
บ่ บ่แต่ล่มแบบนี้นั่นสองเถื่อ
ล่มลูกเทื่อนึง
เออตุกสะดุ้งกับเธอหนึ่ง
ไปกับปลาแหล่สุดนั่นเกือบ
แม่นบ่
ใครดอกเมื่ออื่นกันหมอนัด
หัวด้วย
ไปให้หมอเสียนพังหัวใจเบิ่ง
บ่ถือถือมือหมอนัดบ่มื้ออื่น
เออนัดเมื่อนี้ได้แต่ว่าลืม
อืมนี่ ถ้าลืมเนาะมาขีดพออีปลาหาเฮ็ด
ลืม
แมน ก็เป็นมืออื่น เอาล่ะพี่น้องมาฮอดนี่ก็ส้มมาพาควรเลยพี่น้องเอ้ย ไปดีค่ะมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดีตามเป็นกำลังใจแม่น้องเดือนให้เด้อ
สบายด
หลีกรถ
พอกันคลิปหน้าพี่น้องรถสิตำ กับสบายดี